ลงได้เปล่า ตกนะ อันนี้เขาให้ปีนขึ้นมาลูกเขาไม่ให้เดินลงไป จะลงเหรอ ไปลงสไลเดอร์ดีกว่า ไปลงสไลเดอร์ดีกว่านี่ ลงสไลเดอร์ดีกว่า นี่ขึ้นข้างบนก็ได้ เฮ้ยขึ้นข้างบนสไลเดอร์ดีกว่า ไปลงสไลเดอร์ดีกว่าไป ไป ลงอันไหน ลงสไลเดอร์อันไหน ลงอันนี้ นี่ ลงอันไหน ลงอันนี้เหรอ ลงไหม อ่าลงไป ลงไปแล้วรอพ่อข้างล่างนะ ลงไป จ้าเอ๋ เจ็บไหมทีมไทยเจ็บไหม กดปุ่ม ทีมไทยเจ็บไหม ทีมไทยเจ็บไหม เจ็บไหมลูก เจ็บตรงไหนไหนดูดิ เจ็บตรงไหนเนี่ย ไหน โอ้ยหน้าลงเหรอ เอาหน้าลงเหรอไหนดูดิ <laughs> โอ้ยหน้าแดงเลย ลงอะไรนี่ ลงได้ไหม ไหนดูหน้าดิ หน้าแดงเลย โอ้